มือถือ Samsung ส่งข้อความมาได้ยินแต่เสียงแต่ไม่โชว์บนหน้าจอขณะที่เราล็อกนะครับ นะครับ จะมีข้อความเข้ามาเนี่ยนะครับ ไม่โชว์ข้อความใดๆเลยบนหน้าจอขณะที่เราล็อกเดี๋ยวเราจะไปทำให้มันโชว์นะครับ เราก็ไปที่ Play Store นะครับ ต้องบอกก่อนว่ามือถือ Samsung เนี่ยตั้งแต่เขาอัปเดตมานะ มันก็จะปิด เกือบทุกอย่างไม่ให้โชว์บนหน้าจอนะไม่เป็นไรนะครับ เราก็มีวิธีช่วยนะครับ มาที่ Play Store นะครับ ไปเลยนะครับ นี่เข้ามานะครับ จะเจอแอปแบบนี้นะครับนะ เจอแอปแบบนี้ก็กดติดตั้งไปพร้อมกันนะครับ กดติดตั้งไปพร้อมกันเลยนะครับ เนาะใจเย็นๆนะครับ ปึ๊บ กดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเปิดนะครับให้เราเปิดนะ อย่างนี้กดเปิดนะครับ ปึ้งนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับซูมไปใกล้ๆก่อนนะครับ ให้ดูใกล้ๆเนาะ นะครับ แล้วก็กดไอ้ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้ามาแล้ว ก็ให้เรามาเปิดนะครับ เปิดตรงที่ตัวแอปเมื่อกี้นะครับ ชื่อแอปตัวนี้นะครับค้นหานะครับ เข้ามานะครับ เปิดไปนะครับ นี่เขาจะบอกอนุญาตไหมนะครับ เราก็อนุญาตนะครับ อนุญาตเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ นี่นะครับ นะครับ ก็ อนุญาตการแจ้งเตือนนะครับ กดอีกทีนึงนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะดีดเข้ามาระบบนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ทดสอบดูก่อนนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ นี่มันจะนับถอยหลังนะครับ พอเขานับถอยหลังปุ๊บ ให้เราล็อกหน้าจอนะครับผมจะล็อกหน้าจอนะครับ นี่นะครับ ล็อกดูปุ๊บ จะมี นี่โชว์แล้วนะครับ แบบนี้แสดงว่าของเราพร้อมจะ ใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมใส่รหัสล็อกหน้าจอไว้เนาะนะครับ ทีนี้มาตรงรูปฟันเฟืองนะครับ รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับพอจิ้มเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นรูปกระเป๋าตรงนี้นะแอปตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่นะครับ แอปตัวนี้นะ ตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไปปุ๊บนะ จิ้มเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เรามาเลือกนะครับ มาเลือกแอปที่จะให้โชว์ข้อความขณะที่เราล็อกหน้าจอเป็นสีดำนะครับ นะครับ Facebook ไหมนะครับสมมุติยกตัวอย่างเนาะนะครับLINE นะครับLINE Message Messenger ผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับ กดมาแล้วมันจะเข้ามาหน้านี้ปุ๊บให้เรากด แตะนะครับ แตะไอ้พวกนี้นะครับ อย่างนี้ แตะเข้าไปเนาะ แตะปึ้งนะครับ ปึ้ง ปึ้งเข้าไปโอเค เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยปุ๊บปัดออกไปเลยนะครับ ปัดออกไปเนาะ อันเนี้ยผมล็อกหน้าจอนะ เดี๋ยวผมส่งเมสเสจไปนะครับ นี่ข้อความ LINE โชว์แล้วนะครับนะครับทีนี้เดี๋ยว Messenger นะครับMessenger นะครับจะส่งข้อความ Messenger ไปนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ โชว์หรือเปล่า ครับ นานนิดเห็นไหมโชว์แล้วนะครับนี่ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ